สวัสดีค่ะครูฝนนะคะ วันนี้นะคะครูฝนอยากจะมาคุยเรื่องคำศัพท์นะคะ ที่มีความหมายคล้ายๆกัน หรือมาแทนกันได้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคำแรกนั้นคือคำว่าอะไรคำว่ารถยนต์นั่นเอง ที่แปลว่า das Auto คำว่า das Auto นะคะ เราก็สามารถจะมีอีกคำหนึ่งได้ที่เราใช้ได้นะคะ ก็จะเป็น der Wagen der Wagen นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะเขียนมันได้อย่างไร เช่นเราอยากจะบอกว่ารถยนต์สวยนะคะ เราก็จะพูดได้ว่า das Auto หรือ der Wagen ist schön นะคะ เราใช้คำไหนก็ได้นะคะ จะเป็น der Wagen ที่แปลว่ารถยนต์ หรือ das Auto ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้คำไหนความหมายก็คือเราหมายถึงรถยนต์นะคะอ่ะคำต่อมานะคะจะเป็นคำว่า das Apartment คำว่า das Apartment นะคะก็เหมือนภาษาไทยเราใช้เช่นกันนะคะ ก็เป็น apartment นั่นเอง แต่มีอีกคำหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะใช้ได้ก็คือ die Wohnung die Wohnung นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะใช้คำว่า das Apartment ist hell หรือ die Wohnung ist hell ที่แปลว่าสว่างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ das Apartment นะคะ หรือ die Wohnung ist hell hell แปลว่าสว่างนะคะอ่าโอเคค่ะคำต่อมานะคะจะเป็นคำว่า das Sofa คำว่า das Sofa นะคะ เราก็ใช้เช่นกันก็คือโซฟานั่นเอง แต่จะมีคำหนึ่งนะคะก็คือ die Couch นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้คำว่า das Sofa ist bequem หรือ die Couch ist bequem ได้ค่ะคำว่า bequem นะคะ แปลว่าสะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปนั่งบนโซฟาแล้วเราบอกว่า เอ๊ะ โซฟานี้มันนั่งสบายจัง เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ เช่น das Sofa หรือ die Couch นะคะ ist bequem นี่ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า das Mobiltelefon das Mobiltelefon คำว่า telephone ก็คือเป็นเครื่องโทรศัพท์นั่นเอง แล้วพอเราอยากจะได้ว่ามือถือนะคะ เพราะว่าคำว่า Mobiltelefon ก็คือเป็น มือถือก็คือเป็นโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ที่เราพกพาไปไหนได้นะคะ แต่ว่าอีกคำหนึ่งนะคะ จะเป็นคำที่เราคุ้นเคยมากกว่า ก็คือคำที่สองจะเป็น das Handy das Handy นะคะ เพราะว่ามันสั้นมันกระทัดรัดนะคะ แล้วก็จำได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือมาใช้แทนกันได้นะคะ เช่นคำที่เราจะใช้หรือว่าประโยคที่เราจะแต่งนะคะ จะเป็น das Mobiltelefon หรือ das Handy ist zu teuer นะคะ แปลว่ามันแพงเกินไปนะคะ ก็จะเป็น das Mobiltelefon หรือ das Handy ist zu teuer หมายความว่ามันแพงเกิน คำว่า teuer นะคะ แปลว่าแพง แต่ถ้าเกิดเรามีคำว่า zu อยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะกลายเป็นแพงเกินไปนะคะ แพงเกินไป ถ้าเราอยากจะบอกว่ามันใหญ่เกินก็จะเป็น zu groß นะคะ ก็คือคำว่า groß มาที่แปลว่าใหญ่ แล้วเราก็เอาคำว่า zu มาอยู่ข้างหน้านะคะ จะกลายเป็นใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าเผื่อเล็กเกินไปนะคะ ก็จะเป็น zu klein นะคะ zu klein นะคะคำต่อมานะคะ จะเป็นคำว่ากล้องถ่ายรูปค่ะ ที่แปลว่า die Kamera นะคะ die Kamera หรืออีกคำหนึ่งก็คือ der Fotoapparat der Fotoapparat นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งว่ากล้องถ่ายรูปของฉันหรือของผมนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ เราก็จะใช้คำว่า wo ist meine Kamera หรือ wo ist mein Fotoapparat นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะคำว่า wo ist ก็คือที่ไหนคือนะคะ meine Kamera เราต้องใช้คำว่า meine ที่แปลว่าของฉันหรือของผมหรือของหนูนะคะ เพราะว่า Kamera เป็นเพศหญิงเป็น die Kamera แต่ถ้าเผื่อเราอยากจะใช้คำว่า der Fotoapparat นะคะ เราก็ต้องใช้คำว่า mein Fotoapparat นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพศชายนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า mein Fotoapparat ที่แปลว่าทั้งประโยคนะคะ แปลว่ากล้องถ่ายรูปของฉันหรือของผมหรือของหนูอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ Wo ist meine Kamera หรือ Wo ist mein Fotoapparat นะคะคำต่อมานะคะจะเป็นคำว่า die Kleidung คำว่า die Kleidung นะคะ แปลว่าเสื้อผ้า แต่มันจะมีอีกคำหนึ่งที่เราใช้ได้ก็คือ die Klamotten die Klamotten แปลว่าเสื้อผ้าเช่นกัน สมมุติว่าเราต้องการจะไปช้อปปิ้งแล้วเราบอกว่าเราอยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ต้องการนะคะ เสื้อผ้าใหม่เราก็จะพูดว่า ich brauche neue Kleidung หรือ ich brauche neue Klamotten นะคะอ่ะ เช่น ich ฉัน หรือผมหรือหนูนะคะ brauche ต้องการนะคะ neue ที่แปลว่าใหม่นะคะ neue Kleidung หรือ Klamotten นะคะแบบนี้ค่ะ Ich brauche neue Kleidung หรือ Ich brauche neue Klamotten ที่แปลว่าฉันต้องการเสื้อผ้าใหม่ค่ะนะคะคำต่อมานะคะจะเป็นคำว่า das Flugzeug คำว่า das Flugzeug แปลว่าเครื่องบิน แต่จะมีคำหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ der Flieger der Flieger นะคะ เช่น das Flugzeug ist groß หรือ der Flieger ist groß ที่แปลว่าเครื่องบินลำใหญ่นะคะะเรามาดูกันนะคะคำว่า das Flugzeug หรือ der Flieger ist groß นะคะ ก็คือมันลำใหญ่นะคะคำต่อไปนะคะคำว่า das Geschäft das Geschäft นะคะ แปลว่าร้านค้านะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่เราจะแปลได้ก็คือธุรกิจนะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ เราจะเอาคำว่าร้านค้าละกันนะคะ แล้วมันจะมีคำหนึ่งที่แปลว่าร้านค้าก็คือ der Laden der Laden นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันนะคะว่าถ้าเผื่อเป็นร้านค้าเนี่ย เราจะแต่งประโยคเนี่ยว่าอย่างไรก็จะเป็น das Geschäft ist geschlossen หรือ das Geschäft ist zu คำว่า zu หรือ geschlossen ก็คือความหมายเหมือนกันนะคะแปลว่าปิด หรือเราจะบอกว่า der Laden ist zu หรือ der Laden ist geschlossen ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะเขียนประโยคนี้อย่างไรนะคะ จะเป็น der โอ้โทษค่ะ จะเป็น das Geschäft นะคะ หรือ der Laden ist นะคะ geschlossen ที่แปลว่าปิดนะคะ หรือ zu ค่ะ ที่แปลว่าปิดเช่นกันนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้คำไหนก็คือร้านมันปิดไปนะคะอ่ะคำต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า das Krankenhaus คำว่า das Krankenhaus นะคะ หลายท่านอาจจะเหมือนกับว่า เอ๊ะคุ้นๆคำว่า krank คำว่า krank แปลว่าป่วยนะคะ แล้วคำว่า house ก็คือบ้าน เพราะฉะนั้นเขาเอาคำว่าคนที่ป่วยอะค่ะ อยู่ในบ้านหลังหนึ่งหรือว่าไปพักในบ้านหลังหนึ่งก็จะกลายเป็น เอามาผสมกันเป็นโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นบ้านหรือตึกตึกหนึ่งที่มีคนป่วยอยู่ข้างในก็คือโรงพยาบาล แต่อีกคำหนึ่งนะคะที่เขาจะใช้กันได้ก็คือคำว่า das Hospital das Hospital ที่แปลว่าโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ เราก็คือแต่งประโยคได้เช่น Wo ist ein Krankenhaus หรือ Wo ist ein Hospital ก็คือโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะเป็น Wo ist ein Krankenhaus หรือ ein Hospital นะคะนะคะ จะเป็นสองคำนี้นะคะที่สามารถใช้ได้นะคะ แต่หลายท่านอาจจะได้ยินคำว่า Krankenhaus มากกว่านะคะะต่อไปนะคะคำสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคำว่า das Plätzchen หรือ der Keks das Plätzchen หรือ der Keks ที่แปลว่าคุกกี้นั่นเองนะคะ เช่นเราชอบกินคุกกี้นะคะ เราก็จะบอกว่า ich esse gern หรือ ich esse gerne Plätzchen หรือ ich esse gerne Kekse ก็ได้นะคะคำว่า Keks นะคะเป็นแค่คุกกี้ชิ้นเดียว แต่ Kekse ก็จะเป็นคุกกี้หลายหลายชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่า ich esse gern หรือ gerne นะคะ Plätzchen หรือ Kekse ค่ะนะคะ ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยชอบกินคุกกี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถจะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะะสำหรับวันนี้นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็คืออย่าลืมติดตามกดเหมือนกับกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเรามีอาจจะมีไลฟ์เข้ามานะคะ หรือไม่ก็คือมีบทเรียนอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากจะมาแชร์กันนะคะ ก็จะได้รู้นะคะว่าวันไหนนะคะครูฝนหรือไม่ก็คือครูทิพย์นะคะจะมาแบ่งปันนะคะกันนะคะ เราเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ Tschüss, bis zum nächsten Mal.